I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man.
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายเกม RoV มาแนะนำ แอดมินต้น TP7 เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ปลอดภัยไม่โกง ใครที่กำลังมองหาไอดีเกมคุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคาไอดีเริ่มต้นเพียง 30 บาท แนะนำเพจนี้เลยจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นอีกมากมาย และยังเปิดบริการ 24 ชั่วโมงด้วยนะครับ ใช้เพียง Open ID ในการเติมเท่านั้น เติมถูก เติมไว ปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลย อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผมวันนี้ผมก็มาลุยโหมด COV เช่นเคยนะครับ เก็บเม็ดทูเลนนะครับผม ก็ในเกมนี้นะครับ เราเจอกับทาจิอันดับ 1 นะครับ แล้วก็เซฟิล่าอันดับ 1 นะ อยู่ทีมเดียวกันนะครับผม ซึ่งมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ที่จะเจออันดับ 1 2 คนอยู่ทีมเดียวกันเนี่ย คือผมแทบไม่เคยเจอเลยนะ เต็มที่ก็แบบอันดับ 1 คนเดียวหรือว่า ไม่เคยเจออันดับ 1 2 คนอยู่ในเกมเดียวกันนะ อันนี้คือแบบ ครึ่งครั้งแรกเลยนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูฝีไม้ลายมือของสองคนนี้กันนะครับ ว่าจะโหดเหี้ยมสักแค่ไหนนะครับผมคือทีมเราเกมนี้ก็มีคนแบกนะครับผม ก็หวังว่าอันดับหนึ่งเนี่ยอาจจะโชว์ skill play โหดให้เราได้เห็นนะครับ ส่วนผมเนี่ยก็เป็นทูเลน top 50 นะครับผม ก็หวังว่าจะติด top 10 เร็วๆนี้นะครับผมแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยมีเวลาเล่นสักเท่าไหร่นะครับ อาจจะแบบไปลุยอีกทีเดือนหน้านะครับผม โอเค เราออกมาเคลียร์ creep เหมือนเดิมนะครับ แท็ก creep กลาง mage เนาะ ถ้าเกิด mage ดูดเลเวลเราก็จะดีนะครับ แต่ว่า mage เราเนี่ยเดินลงไป gank ล่างนะครับผม สเต็ป top 1นะครับ อุ้ย เกือบได้ค่าแล้วน่ะทุกคน อาราธาจิบอกว่า อันแหละครับผม เหมือนจะไม่ไหวแต่ไหวหรือเปล่าเนี่ยเพื่อน <laughs> เทบอกว่าเค ผมจะเล่นเป็นบูธเจาะเวทนะครับผม ฉีสั่งโจมตีนะ เราจะไม่ดูด XP ฉีนะครับ เดี๋ยวฉีจะไม่สี่ เอ้ย แต่ดักตรงนี้ผมว่าได้อยู่นะ แล้วมาเสิร์ฟแล้วไง มาดิ first blood ไปครับผมตรงนี้ เมื่อกี้นี้เกือบไม่ได้นะ ฉีเกือบทำแผนแตกแล้วนะครับผม เราก็เอา dark ไปเลยนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยไปมังกรไม่ทันแล้วนะครับ และ blue ผมเนี่ยมีโอกาสที่จะโดนเวทด้วยนะครับแต่ลิงอยู่นี่แล้วก็ไม่น่าโดนแล้วเนาะ โอเค ชิวๆครับผม เดินกลับไปฟาร์ม blue ต่อครับ แต่ว่า โอเคยังได้นะครับผม คือถ้าเกิดเพื่อนเอาไป2ตัวเนี่ยคือ stack ของ item ป่าผมเนี่ยมันจะเต็มช้ามากๆเลยครับ Tulen เนี่ยมัน ต้องการ stack ให้เต็มไวๆนะสำหรับ item ป่า และเกมนี้เนี่ยผมจะเล่นเป็น build Frost Guard ด้วยนะครับ เพราะว่า เราเจอกับลิงเนาะ เจอลิเลียนาด้วยนะครับ build Frost Guard เนี่ยน่าจะดีนะครับผม ถ้าเกิดมันช่วยลดทอน damage เราได้เราก็มีโอกาสที่จะสวนฝั่งตรงข้ามตายได้นะครับ อุ้ยเพื่อน stun สวยนะครับผม แต่ว่าเราไม่มี mage นะ ถ้าเกิดมี mage เนี่ยอาจจะได้อยู่นะครับ เลสกำลังจะขึ้นนะครับ ไม่ได้โดนเวทนะครับ ไม่ต้องตกใจไปนะครับผม ผมว่าเลนล่างเนี่ยทำง่ายนะครับ มันเป็นไบค์เนาะ ไบค์มัน ต้นเกมมันเถียงเราไม่ค่อยได้นะครับ แต่ว่าฉี่เราเดินกลางนะครับผมตรงนี้ ถ้าอย่างนั้น ผมจะลองดักไบค์อีกสักหนึ่งที อุ้ยแต่เจอลิงก่อนนะครับผม ฉี่เราไปตั้งด่านอยู่ตรงกลาง เอ้าไบค์ตาย โอ้โห อย่างนี้ ไม่รอดเลยทุกคน บูจะขึ้นพอดีนะครับ เลนบน2คนนะครับผมถ้าดูจาก minimap ตอนนี้ แล้วผมคิดว่าผมคงไปช่วยบนไม่ได้นะครับ ตรงกลางมีเล่น ไม่น่าจะตายนะครับผมกดตีหลบด้วยนะลิเลีย ตัวแสบจริงๆ มาเพื่อนเรารอ creep กลาง ถ้าเราเห็น mage จะเดินกลางเราก็ต้องรอ mage หน่อยนะครับ เฮ้ย ได้อยู่นะครับเขายังไม่ได้แรงอะไรมากนะครับผม ก็ฟาร์มไปก่อนก็ได้นะครับไม่ต้องรีบ เราไม่ต้องรีบที่จะทำเกมขนาดนั้นนะครับถ้าเกิดแบบ จังหวะมันยังไม่ได้นะก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ อย่างเงี้ยคือฟาร์มจบล่างก็ ทำล่างสักทีนะครับ ฉี่เล่นให้แล้วเนาะ ผมว่าเรากดดันนะป้อมได้เลยนะ เพราะว่ามัน4 นาทีแล้ว และคือไบค์เจ็บเราไม่จำเป็นต้องฆ่าไบค์ก็ได้นะครับ เราแค่แบบกดดันให้เขากลับบ้านแล้วป้อมก็ได้นะครับผม เดี๋ยวผมตี dark ให้เพื่อนต่อเลยนะครับตรงนี้ เลนบนนี่โดนนัวจัดๆนะครับ โอเค ผมดักลิงได้นะเนี่ย อ้าวหวัดดี อยู่นี่แหละ ปัง เก็บคิวไป และต่อเนื่องไปที่ บัฟฟ้าผมแบบฟินๆ รอหน่อย มาไหม โอ้ย มี ที่ให้แวะอีกแล้ว และเหมือนจะเหงาครับผม คือเลนกลางมันบวกพอดีเว้ยทุกคน ไบค์มันจะกลับเลนล่างอยู่แล้วนะ ทีนี้มันก็เลยรอรับคลิปกลางเลยครับ ทุกคนว่าเขาจะมา อุ๊ย เหมือนจะมานะ โอ้โห แต่ลิงมาก่อน เอาได้อยู่อย่างเงี้ย รอตั้งนานนะครับผม <laughs> นึกว่าจะไม่มาซะแล้ว ยังดีนะครับที่มาตามนัดที่เราอยู่ ถือว่าไม่ลืมนัดนะเพื่อน ได้ไหม ห้าวๆไปเลยห้าวๆไปเลยครับ เล่นให้เหมือนว่าแบบมาเยอะแต่จริงๆก็ไม่ได้เยอะ <laughs> โอเค อุ๊ย ตายได้นะเนี่ย ตายได้นะเนี่ย ไฮเยเตะคุง โดนปะเนี่ย ฟ้าผมเนี่ย โอเคครับ ยังไม่โดน นึกว่าพี่ลิงมาแอบขโมยไปซะแล้ว ไอ้ลิงตัวนี้มัน อาจจะเป็นลิงที่ขโมย เพราะว่าเราไปขโมยของเขามาก่อน <laughs> อะไรเนี่ย พูดไปเรื่อยแล้วผม ชิ้นต่อไปเดี๋ยวเราออกเป็นคาถาดูดเลือดเลยนะครับ เรียเบสซิ่งเนาะ เอาว่าเพื่อน โอเค เพื่อนไม่เอานะครับ ถ้าเพื่อนจะเอาเนี่ยผมก็ให้นะครับสำหรับเลสตัวนี้ แต่เพื่อนบอกเอาไปเลยเพื่อน เรายังไม่จำเป็น เรายังต้องการฟาร์มอยู่ เฮ้ย อ้าว ตายได้นะ อ่ะ แล้วโดดใส่ผมเหรอ แล้วโดดใส่ผมเหรอ ก็ต้องล้มไปนะครับตรงนี้ เอาเลยแล้วกัน เรียกว่าเวทครับผม อุ๊ย อุ๊ย โอ้โห ลิเลียมาเติมมาดิ ไม่งั้นอาจจะไหวนะ ไม่เป็นไรครับผม เกิดมาก็ฟาร์มต่อครับ ชิวๆ เกมเรายังไม่ได้เสียเปรียบอะไรมากนะครับผม หรือว่าอาจจะเป็นเพราะพลังอันดับหนึ่งกันแน่นะ บุญบารมีของพี่อันดับหนึ่งทั้งสองคน คือเล่นเซฟิล่าอันดับหนึ่งนี่ผมว่า ต้องเป็นคนที่แบบรักจริงๆนะ เพราะว่าเซฟิล่า patch นี้นี่ ตัวมันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ ถามว่าตัวมันเก่งไหมมันก็เก่งแหละทุกคน แต่ว่ามันแพ้พวก mage burst อะลิเลีย คิกซี่อะไรเงี้ย ทูเลนอะไรเงี้ยแบบ โอ้โห จี้หน่อยก็แบบ ต้องใช้ ulti แล้วอะ พอเซฟิล่าใช้ ulti เร็วก็ มันก็ดู ฆ่าง่ายแล้วนะครับ ส่วนทาจินี่ก็คือนั่นแหละ ต้องช่ำนะครับในการเก็บ stack นะ ตัวมันถึงจะเก่งนะครับ ต้องเก็บ stack โหดๆเลยนะทาจิ เป็น2ตัวที่ เล่นยากนะ แต่เขาก็เล่นให้อันดับ1ได้นี่ สุดยอดจริง แต่ช็อตนี้คือ โดนไปครับ พี่ฉีนี่ดักตบเลย เดินมาฉีมาตบติดกำแพงเลยครับผม เราแค่เติม damage ครับ ยกความดีความชอบให้ฉีไปช็อตนี้ ค้ำหน้าบ้านหน่อยครับผม ป้อมนี้เราขอบอกแค่นี้ โอเคครับ เพื่อนถอยเราถอยครับผม เพื่อนเล่นเราเล่น เพื่อนต้องการอะไร ต้องการป้อมกลางจัดไปเพื่อน ลุย ไปแล้วพี่ทาจิค้ำครับผม ไม่มีคีย์ให้ผมเล่นนะ โอเคมีละ ขอเก็บ stack หน่อย เพื่อนสัตว์ดาแล้วครับผม เราก็ต้องเอานะ ถ้าเกิดเราไม่ตีนี่เพื่อนน่าจะด่าได้ นะครับ โอเค แล้วผมเลยต้องกลับไป เอาบูก่อนนะไม่ได้เพื่อน ขอไม่ได้ บูนี่คือให้ไม่ได้จริงๆ เสียงเกมหายไม่หนุกเลยอ้อ ผมก็เป็นครับ เสียงเกมมันบั๊กนะครับผม คือถ้าเล่นๆไปแล้วเสียงเกมบั๊กนี่ก็เป็นกันทุกคนนะครับผมคิดว่า น่าจะเป็นกันทุกคนที่เล่นอยู่ในแมตช์นั้นนะครับผม ซึ่งนั่นแหละ GM ก็ ถ้าได้ feedback แล้วก็แก้นะครับผม ช่วง patch ใหม่มานี่ก็มีนู่นมีนี่เข้ามาเยอะนะครับ บั๊กเต็มไปหมด ก็ค่อยๆแก้กันไปครับก็เป็นกำลังใจให้กับ GM นะครับผม ก็ไม่อยากจะซ้ำอะไรมากนะครับ แต่ก็นั่นแหละ ถ้าเขารับรู้แล้วเดี๋ยวเขาก็คงแก้เองนะครับ แต่จะช้าหน่อย <laughs> ขำหน้าบ้านครับผม มาเด แบบห้าวๆไปเลยดีกว่า มา ห้าวๆไปเลยทุกคน มาเลย เอาไปดิ เอาอีก มาดิลิง มา ขำอย่างโหดทูเลน ตัวมันเก่งนะ ถ้าเกิดแบบของนำอ่ะ มันดูแบบ <laughs> มันดูเป็นแบบเทพเจ้าดีนะครับ มาเด้ เอ้ยอะไรอะไรอะไรเพื่อน มาดิ มาดิ เรานี่แบบตัวใส่อยู่แล้วครับ ทูเลนผมนี่มันตัวโยนอยู่แล้ว ผมบอกเลย ช็อต outplay กับช็อตโยนนี่อยู่ ใกล้ๆกันเลยนะครับผม ถ้าทำดีก็ outplay ครับ ถ้าทำไม่ดีก็โยนครับผม ตรงนี้ถอยออกมาก่อน โหแล้วเซเวล่าฮิวให้ผมโคตรแรงอ่ะ โอเคเขาเหลือกัน2คนนะ คิดว่า น่าจะจบไม่ยาก เทลก็เทพเทลโอเคเพื่อน นายมาสุดยอดอยู่แล้ว ถ้ามีนายในเกมนี้แพ้ไปแล้วนะเทล จริงนะอันนี้ผมพูดจริงนะ ถ้าไม่มีเทลแพ้นะเพราะว่าเขาเป็น carry นะครับ เฮ้ยอย่าล้วงท่านเทล อย่าล้วงท่านเทลของผม เทพเจ้าเทลต้องไม่ตาย ขอเก็บ stack หน่อยนะพี่ชาย มาแล้วครับ ทาจิยังไงลำไหมเป็นผมลำเข้าไปเลยช็อตเนี้ยตายเป็นตายทุกคน แต่มันต้องสุด แต่มันต้องสุดเพื่อน มันต้องสุดไปมั่วไปเลยช็อตนี้ <laughs> GG ครับผม ก็เป็นเกมที่แบบ ก็ตามคาดนะครับทีมเรามีอันดับ 1-2 คนนะครับผม เขาก็จะดูเดินเกมกันเป็นอ่านเกมกันเป็นเล่นกันเป็นนะครับมันก็เลยแบบ ทำให้เกมมันง่ายนะครับผมแล้วเขา เล่นตำแหน่ง mage กับ roam กันด้วยนะครับก็เป็น2ตำแหน่งทำเกมนะ แล้วผมก็เล่นป่านะครับป่าก็ตัวทำเกมเหมือนกันตัว object เหมือนกันมันก็เลยแบบ เกมค่อนข้างไหลลื่นเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางการเล่นทูเลนนะครับแล้วก็ step ของอันดับ1นะครับไม่ว่าจะเป็นเซฟิล่าแล้วก็ทาจินะครับผม ก็เกมนี้เขาอาจจะยังไม่ได้ค่อยได้โชว์เท่าไหร่นะครับผม ด้วยบารมีของพี่เทลกบไปนะครับ <laughs> โอเคก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะ และใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับแล้วก็ขอคลิปนี้คนหนึ่งไลค์นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผมและใครที่ต้องการ support เนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิกเข้ามาได้นะครับเริ่มต้นเพียงแค่20 บาทเท่านั้นลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ